ขอบคุณทุกคนที่ เชื่อมั่น นะในกรมทหารที่43นะวันนี้มีบุคคลที่สมัครแบบพวกเราอีกประมาณ 1,500 กว่าคน ทำการทดสอบอย่างนี้เช่นกัน
สถานี
ข้อ30ใครจะพอสอบไม่ได้เรื่อง
เป็นกระเทยค่ะ เวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้น
ที่อยู่หน้าท่านทั้งหมด คือที่ถูกต้องตามกฎหมาย ที่กองทัพภาคที่4มอบหมายให้ กรมทหารที่3การสอบขั้นที่2ในวันนี้ซิทอัพ10คะแนนพื้น10คะแนนและ วิ่ง อีก20คะแนน ขอแจ้งว่าทำไมต้องเอาร่างกายเยอะๆนะผมเป็นห่วงนะผู้การเป็นห่วงพวกเรา เข้ารับการฝึกเนี่ยสมมติติดการฝึกนะครับสิ่งที่เราเจออันแรกคือการฝึกนะโรงเรียนทหารพรานกองทัพบก 8 สัปดาห์ ถ้าร่างกายไม่ดีท่านไปฝึกไม่ไหวแน่แต่ที่สองคือห่วงที่สุดก็คือชื่อเสียงของหน่วยเพราะที่ผ่านมา1 ปีไม่มีไม่จบ เพราะวันนี้ฝากกรรมการด้วยคัด จริงๆ
12เลย
เน้นย้ำครูฝึก การสอนการฝึกทุกคนต้องตั้งใจครับ เพื่อเตรียมตัวไปที่โรงเรียนทหารพรานที่โคราช
รับต่อไป ฝึกเตรียมการก่อนไปโรงเรียน ให้ทหารใหม่พอรู้คร่าวๆนะ ใน100%ที่ทหารใหม่ปฏิบัติอยู่นี้ ทหารใหม่ปฏิบัติแค่ 40% เท่านั้น ให้พอรู้แนวทางในการปฏิบัติให้พอรู้นะครับความสูงต่ำให้พอรู้เรื่อง ทหารใหม่
เร็ว
<laughs>
กันเลย
<laughs>